สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ครับ วันนี้เมนูขาลายแล้วครับ แต่ เมนูวันนี้นะครับจะต้มนะครับ จะต้มขาลายครับ ก่อนอื่นจะมาตำพริกก่อนนะครับ เหมือนเดิมครับ เครื่องเทศของผมนะครับต้องถึง นะครับเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูด นะครับกระเทียม แล้วก็หอมแดงครับ เดี๋ยวก็เก็บพริกสดกันนะครับพริกสด เอาไปใส่ต้มเนื้อขาลายนะครับปลูกเองนะครับดกมากเลยฮะ ไม่รู้เขาชื่อพริกอะไรครับ คล้ายๆพริกขี้หนูนะครับแต่เม็ดใหญ่ ดกครับ ไปเอาประทานได้นะครับ เดี๋ยวเก็บไปใส่ ต้มขาลายครับใส่โรยหน้า ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามา ผัดเครื่องเครื่องต้มยำก่อนนะครับ สูตรของผมนะครับ ชอบผัดก่อนนะฮะเพื่อให้ น้ำมันหอมระเหยออกนะครับแล้วค่อยใส่น้ำครับ ก็ ผัดไปให้เหลืองนะฮะ ให้ เครื่องเทศออกแล้วก็ถึงจะใส่น้ำครับ สีสันครับ น่าจะเผ็ดนะฮะ ใส่พริกดำพริกอะไรพริกไทยดำไปด้วยนะครับ เพื่อให้เผ็ดร้อนครับ จากนั้นเติมน้ำไปเลยครับ ทิ้งไว้ให้เดือดนะครับแล้วก็ให้เครื่องเทศออกก่อนนะครับค่อยใส่เนื้อ เนื้อจะต้มไม่นานนะครับเพราะว่าเป็นเนื้อวัว ต้มนานอาจจะเหนียวได้นะครับ พอน้ำเดือดแล้วนะครับใส่เนื้อลงไปเลยครับ ใส่เนื้อลงไปแล้วปิดไฟได้เลยนะครับ น่าจะ โอเคนะครับเสร็จเรียบร้อยครับมาทานด้วยกันนะครับ ต้มเนื้อขาลายครับผม เครื่องปรุงก็ ใส่ได้ตามใจชอบนะครับ ได้เวลาเสิร์ฟแล้วครับนี่ครับต้มยำขาลายครับ มีลูกโดดด้วยนะครับ